วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เหมาะสมที่น้องจะออกมาดูโลกแล้ว
เอามาแล้วตัวที่หนึ่ง อยากกิน โอ้อยากกินอยากกินดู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  Chabie Bird ว้าว สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chabie Bird นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูวิวัฒนาการจากไข่สู่ลูกนกว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เราเฉลยแล้วว่าจากไข่สู่ลูกนกเป็นยังไง นี่ คนนี้ชื่อบีป้า คนนี้ชื่อเบย่า ส่วนอีกสองตัวเราแบ่งออกไป เพื่อที่ว่าเราจะได้ซื้อใหม่เข้ามาเป็นสายเลือดอื่นนะคะสำคัญมากเลยเรื่องการเลี้ยงนกนะคะ ต้องอย่าให้เป็นเลือดชิด ไม่ให้ทับกันระหว่างพี่น้องวงญาติอะค่ะ เราก็เลยจำเป็นต้องแบ่งน้องออกไป นี่น่ารักไหม ตอนนี้เด็กๆก็อายุหนึ่งเดือนครึ่งแล้ว เนี่ยเป็นช่วงวัยที่น่ารักที่สุดของนกแล้วเนี่ย หลังจากนี้มันจะมีแต่ความเกรี้ยวกราด ไม่หรอกมันก็น่ารัก มันก็ซุกซนตามวัยมันอะแต่ตอนนี้มันยังเด็กอยู่ มันก็จะดูแบบ เนี่ยแบ๊วๆ ดูไม่มีพิษมีภัย คนเลี้ยงนกเข้าใจเนาะ ว่าแบบช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่เราจะได้กอบโกยความสุขจากลูกๆ โอ้ยดูดิ น่ารักไหม น่ารักไหม น้องคนนี้เป็นน้องคนที่เห็นจะเห็นในวิดีโอก็คือจะเป็นน้องคนที่ขาเสียนะคะ ดามขาไว้อยู่ ตอนนี้เดินได้แล้ว ปีนป่ายก็ปีนป่ายตามพี่ๆได้แล้วค่ะ แต่ว่ายังต้องดามต่อไปอีกสักหน่อยเพื่อให้ขาน้องแข็งแรงมากกว่านี้ เห็นไหมพอเดินได้เดินใหญ่เลย เดินได้เดินใหญ่เลย น่ารักอะไปไปดูวิดีโอตอนน้องเริ่มฟักตัวเล็กๆกัน
อันนี้ไข่ของบานาน่ากับบิงซูนะคะ ฟองแรก มีตัวข้างในกระดุกกระดิกแล้ว น้องใบนี้ออกมาเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนมกราค่ะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เหมาะสมที่น้องจะออกมาดูโลกแล้ว อ่า ฟองที่สามทำไมเป็นงี้อ่ะ ดูสิ อันนี้ฟองที่สี่ อืม ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าเรียบขนาดนี้น่าจะโคม อันนี้ฟองที่สอง อ้าว เหมือนกันหมดเลย แต่คือมันยังไม่มั่นใจไงว่าเป็นยังไง
ใบแรกออกมาแล้ว ดิ้นดุกดิกดุกดิกเลย
น้องตัวที่สองออกมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นว่าตัวที่สามกับตัวที่สี่มันจะออกมาไหมนะ น้องคนนี้เป็นตัวที่สี่ ไหนขอดูหน่อยดิ อืม เฮ้ย เหมือนว่าจะเป็นหน่อยนะ มี มีเชื้อ กระดุกกระดิกเราด้วย แง่ดีใจจังเลย ไหนเรามาดูตัวที่สามหน่อยสิ
ไข่ใบที่สามก็มีตัวเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ก็ผ่านมาเกือบเดือนแล้ว มาอัปเดตหลานกัน มีอันนี้ด้วย สงสัยมันจะทำให้รังอุ่นขึ้น โอ้ยมาเตี๋ยว เอามาแล้ว ตัวที่หนึ่ง โอ้โห ขาลูก ทำไมกลางอย่างเงี้ย ไหวไหมลูก เฮ้ย คือ บิงซูมันนอนทับจนขาแบะเหรอ หรือว่าต้องรีบแยกออกมาจากแม่แล้ว นี่ ตัวนี้ โอ้โห หนูต้องออกมาดูเองแล้ว โอ้โห ขาแบเลยอะ อืม เต้าอ้วน ดูดิ ตัวสุดท้าย อืม เจ้าขนอุย ทำไมตัวนี้ตัวน้อยจัง อ่า ตัวนี้ตาสีดำเลยอะ ตัวอื่นๆ ตาไม่ดำเหรอ คุณพ่อเขาตาสีแดงอะเนาะ อ๋อ เห็นไหม ลืมตาวันแรก ใจเย็นลูก เออ ตีปีกใหญ่เลย เวลาป้อนแบบนี้ก็คือประคองคอไว้ เพราะว่าน้องจะโชกอาหารแรง อิ่มแล้ว ดู มือใหม่หัดป้อน เละเลย ก็เช็ดหน้าให้น้อง เช็ดคอ ให้เบาๆนะ เดี๋ยวน้องอ้วก เสร็จแล้ว อ่ะ ไป เจ้าอ้วน อ้วนไหม ดู ลูกของคู่นี้ พ่อแม่ เฮ้ย <laughs> ลืมตาวันแรกแล้วนะ ดูดิ เห็นตายัง น้องตัวเนี้ยเขาโดนพ่อแม่ทับจนขาเขาแบะข้างหนึ่ง ไม่ใช่แบะสิ เท่าที่ดูเหมือนเขาโดนกระดูก ช่วงต้นขาเนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้โตกว่านี้ถึงจะเอาไปหาหมอเพื่อลองดามขานะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการน้องเขากันนะ ตัวนี้เป็นพี่คนโตสุดเลย นะ เอ้า อิ่มแล้วเหรอ เอ้า เจ้าหลานอิ่มแล้ว เช็ดพุง เช็ดหน้า แล้วก็เอารังมาให้เจ้าหลานนอน พยายามล็อกขาให้ลงไปอยู่ในรูนะคะ อืม เคสนี้จะได้ใช้ได้ผลกับนกที่ขาแบะนะ แต่ว่า อันนี้มันเหมือนมันเป็นกระดูก กระดูกอันนี้มันแบะมากกว่า น่าจะต้องไปดาม ใจเย็นลูกใจเย็น ตอนนี้เจ้าหลานก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะ นี่เวลาเขากินเขาจะกินรุนแรงนิดนึง เราต้องประคองหัวเขาไปด้วย มีคนนอนหลับหนึ่งคน แล้วยังไม่ถึงคิวเรา เรานอนรอเรา พี่เบิ้ม อือหือ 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 ดู โอ้ย แรงเยอะจริงๆ แรงเยอะจริงๆ ดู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 บอลใหญ่เลย ก็หิวอ่ะแม่ ก็น้องหิวอ่ะแม่ <laughs> ขี้บ่นจังเลยดู คนนี้เป็นสีเขียว สีเขียวเหมือนคุณแม่บิงซู โอ้ เราได้หลานสีเหลืองสามตัว สีเขียวตัวนึง น่ารักเนาะ ไว้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่นะ
และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วย นี่เลยกดปิ๊บ กดจิ ปิ๊บ กดยัง ปิ๊บ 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 นี่กดให้พวกเราด้วยนะพี่